การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ระดับ 3 ดาว โรงเรียนเขื่อนภูมิพล ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนภูมิพล ตำบลสามเงา อำเภอสามเงา จังหวัดตาก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 238 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน ในปัจจุบันมีนางสาววทัญชลีสอนกอง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเขื่อนภูมิพล ขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษาโดยใช้นายโมเดล ในการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนดีต้องมีที่ยืนระดับ 3 ดาว โรงเรียนได้ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณธรรมดังนี้ วิสัยทัศน์ ลูกพ่อภูมิพลมีภูมิรู้ คู่ภูมิธรรม เลิศล้ำคนดี 1. ด้านโรงเรียน โรงเรียนเขื่อนภูมิพล เป็นโรงเรียนที่มีบรรยากาศ สภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม มีแผนพัฒนาคุณธรรมที่ต่อเนื่องยั่งยืน บุคลากรในโรงเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีคุณธรรมและความโปร่งใสในการปฏิบัติงาน เผยแพร่ประชาสัมพันธ์สู่สาธารณชน สร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทำให้เกิดการยอมรับ ยกย่อง เชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในหรือภายนอก 2. ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบ บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชู จากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายในหรือภายนอก 3. ด้านครู คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเขื่อนภูมิพล มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรมจริยธรรม สามารถจัดการเรียนการสอนปลูกฝังและประเมินคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นวิทยากรคุณธรรม สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม แลกเปลี่ยนเรียนรู้และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายในและภายนอก 4. ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนเขื่อนภูมิพล มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม สามารถจัดทำโครงงานคุณธรรม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำด้านคุณธรรม สร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ก่อให้เกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น โรงเรียนเขื่อนภูมิพล ได้นำนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ลูกภูมิพลมีวินัย เข้ามามีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียนเขื่อนภูมิพล ดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ Worth เห็นคุณค่าในตนเอง กิจกรรมสร้างเสริมภูมิรู้ 1. กิจกรรมรักดนตรี กีฬา และนันทนาการ 2. กิจกรรมผู้ใหญ่ใจดี 3. กิจกรรมลูกพ่อภูมิพลอ่านคล่อง เขียนคล่อง ท่องคำพื้นฐาน Intent มีความมุ่งมั่นตั้งใจ กิจกรรมกล้า เก่ง มุ่งสู่ฝัน 4. กิจกรรมลูกพ่อภูมิพล คนมัดย้อม 5. กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ 6. กิจกรรมลูกพ่อภูมิพลอ่านคล่อง เขียนคล่อง ท่องคำพื้นฐาน Nice มีความดีงาม กิจกรรมภูมิธรรมล้ำเลิศ 7. กิจกรรมรักชาติ 8. กิจกรรมจรรโลงศาสนา 9. กิจกรรมค่ายยุวสาสมาธิ 10. กิจกรรมธนาคารความดี 11. กิจกรรมเรารักพระมหากษัตริย์ Attitude มีทัศนคติที่ดี กิจกรรมน้ำหนึ่งใจเดียว 12. กิจกรรมรักดนตรี กีฬา และนันทนาการ 13. กิจกรรมรวมพลังลูกเสือ ยุวกาชาดทำดี 14. กิจกรรมลูกพ่อภูมิพลคนขยัน Innovation สร้างสรรค์นวัตกรรม กิจกรรมลูกพ่อภูมิพลเก่ง ดี มีความสุข 15. กิจกรรมลูกพ่อภูมิพลอ่านคล่อง เขียนคล่อง ท่องคำพื้นฐาน 16. กิจกรรมลูกพ่อภูมิพลคนมัดย้อม โรงเรียนตระหนักถึงการปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักเรียน จึงได้มีการเสริมสร้างคุณธรรมให้กับนักเรียน เช่น จัดทำโครงงานพัฒนาจริยคุณในชั้นเรียน และจัดทำโครงงานคุณธรรมระดับชั้นเรียน ดังนี้ จากการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ของโรงเรียนเขื่อนภูมิพล การดำเนินงานโครงงานคุณธรรมเพื่อปลูกฝังคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ได้แก่ มีวินัย อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ จากการประเมินเมื่อสิ้นสุดปีการศึกษา 2565 และการสอบถามผู้ปกครอง คุณครู และนักเรียน พบว่านักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนทั้ง 3 ด้าน คือ มีวินัย อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ คิดเป็นร้อยละ 89.69 ของนักเรียนทั้งหมด ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการแสวงหาความรู้ทางด้านคุณธรรมจริยธรรม ที่พัฒนานักเรียนให้เป็นผู้ที่สามารถอยู่ร่วมในโรงเรียน สังคม และชุมชนได้อย่างสงบสุข อีกทั้งยังสร้างจิตสำนึกอันดีงาม รักและภาคภูมิใจในโรงเรียน จนเกิดการสร้างความดีและพัฒนาโรงเรียน กล่าวได้ว่า โรงเรียนได้พัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่มีระเบียบวินัย รักตัวเองและรักผู้อื่น เห็นคุณค่าและรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตน มีจิตสาธารณะ มีสุขภาวะและสุขภาพที่ดี มีทักษะในการแสวงหาความรู้ ทักษะในการทำงาน และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้ รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เกิดความภาคภูมิใจในรากเหง้าของความเป็นไทย ตลอดจนเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป